นี่บรรยากาศรอบๆโรงเรียนค่ะ รถนักเรียนจอดเรียงรายเต็มเลย เอ๊ะทำไมมีแต่รถสีขาวๆเนาะ นักเรียนอีกคนนึงค่ะมาสายค่ะ รีบๆเลยค่ะ วิ่ง <laughs> ถ้าไม่มาสายก็ขาดเรียน คนนี้ประจำเลย
ใส่เสื้อวัยรุ่นด้วยนะคะ
เสื้อน่ารักอ่ะ
สไตล์สตันปันบ๊อบค่ะ
ซานฟรานซิสโก
ต้องใส่เสื้อกระชากไวไว้ก่อน หน้ามันจะตีนไว
วันนี้แม่ครูออกมาโรงเรียนค่ะ แม่ครูนั่งรอนักเรียนก่อนนะคะ มาแบบโทรมๆยังมาไหว ยังมาไหว เข่ายังเป็นแผลอยู่เลย เยนิต้าของเราค่ะ <laughs> มาดูบรรยากาศในโรงเรียนเรากัน
แม่มาถามไปยังเขา
ป้าฟ้าของเราป้าฟ้า
เขาได้มา7 โมง มา
มีน้องภาพด้วย
สวัสดีค่ะ
อันน่า
แยกระดับมากใช่เลยค่ะแยกชนชั้นมากเลย
เหมือนจันทร์มั้ง
นี่ช่วงก่อนเรียนค่ะ อันนี้เขาก็แบบคุยกันแบบซีเรียสมาก แม่ลูกคู่นี้
เอาดอกไม้ตกอยู่ทั้งตักเจ้าของมัน
นี่บรรยากาศหลังซ้อมเสร็จก็จะหิวโซกัน
ครูก็เลี้ยงด้วยส้มตำกับข้าว
เนี่ยเอาส้มตำมาล่อ
โรงเรียนเรามีแม่ครัวประจำ
ขยิงขยิงทำ
อันนี้ข้าวเย็น
ข้าวไม่เย็น
วันนี้มีอะไรกินส้มตำกับแกงไข่ไข่เขาเรียกอะไรนะ
ข้าวเช้าต้องมาใหม่พรุ่งนี้
ข้าวเช้าต้องพรุ่งนี้
ไข่อ่อน คิดก็ไม่ออกด้วย
ข้าวเย็นจ้ะ
เอาไข่อ่อน
Dinner, dinner, everyone have dinner together.
แตกอีแตก
พี่ไทยแม่มา
ได้อันนั้นสกู๊ป